อัสสลามุอะลัยกุม วะเราะห์มะตุลลอฮิ วะบะเราะกาตุฮ์ สวัสดีค่ะ นักเรียนทุกคน วันนี้มาเจอกับคุณครูอีกแล้วใช่ไหมคะ วันนี้เรามาเรียนรู้พยัญชนะไทยกันนะคะ เราไปเรียนรู้พร้อมๆ กันเลยค่ะ
พยัญชนะไทยมีทั้งหมด 44 ตัว
กอไก่ ขอไข่ ขอขวด คอควาย คอคน ฆอระฆัง งองู จอจาน ฉอฉิ่ง ชอช้าง ซอโซ่ ชอเฌอ ยอหญิง ดอชฎา ตอปันตัก ฐอฐาน ทอนางมณโฑ ฒอผู้เฒ่า ณอเณร ดอเด็ก ตอเต่า ถอถุง ทอทหาร ธอธง นอหนู บอใบไม้ ปอปลา ผอผึ้ง ฝอฝา พอพาน ฟอฟัน ภอสำเภา มอม้า ยอยักษ์ รอเรือ ลอลิง วอแหวน ศอศาลา ษอบอฤๅษี สอเสือ หอหีบ ลอจุฬา ออ่าง ฮอนกฮูก
เรียนจบแล้วใช่ไหมคะ เห็นไหมคะว่ามันไม่ยากเลย ง่ายนิดเดียวจิ๊บๆ ใช่ไหมคะ ครูขอส่งหัวใจเป็นกำลังใจให้นักเรียนนะคะ ท่องจำพยัญชนะไทยให้ได้นะคะ วันนี้คุณครูขอตัวก่อนนะคะ วัสสลาม บ๊ายบายค่ะ